เลยค่ะ
แล้วก็ทยอยมาตักแบบ
สวัสดีค่ะช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุฟเฟ่ต์ได้
แม่ดากก
จะไปดูไอ้
นะครับ
อกนะคะ
นี่ก็เป็นผักพื้นบ้านเราใช่ไหมคะคุณกี่
โอ้วันนี้นะคะ
อะไร
วันนี้คุณกิตประเดิมร้านใหม่นะคะเปิดร้านนะคะ
ครับ ได้ผักพื้นบ้านนะครับ มีผักสะเม็กนะครับมี
ก็มีกับข้าวด้วยนะคะ
เอาละ
กกอกเปิดร้านใหม่
เราก็ได้สั่งเลยอะไรนะครับพี่
ฉลองเปิดร้านใหม่
ฉลองเปิดร้านใหม่ฉลองเปิดร้านใหม่
ฉลองเปิดร้านใหม่ใส่
ร้านใหม่นะครับ
น่าน่ากินมาก
ชุดไทยเลยนะคะนี่
วันนี้วันวันดีวัน
โอ
ค้รับ
งาม
แต่งตัวหล่อนะคะ
วันนี้ก็เลยทำโรงทานใช่ไหมครับพี่
ฉลองเปิดร้านใหม่ก็
ทำโรงทานเลี้ยง
เดี๋ยว มีลาบหมูนะครับ
ชุดนี้แพงไหมเนี่ย
โอ้ยนี่มีลาบหมูด้วยนะคะ
อยากจะใส่มั่งเลยเนี่ย
อะไรนะครับ
ชุดนี้แพง
ชุดนี้ต้องถามน้องนิว
ชุดนี้เช่ามาหรือเปล่าพี่
มันหล่อใส่แล้วหล่อครับ
ฮะ เช่ามาเช่ามา
ใส่แล้วหล่อมากพี่
แต่ว่าถ้าเราตัดเองเนี่ยมัน
หรือว่าปลาไป
น่าจะแบบหลายปีกว่าจะได้ใส่ครั้งหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่ถ้าเช่าได้
ใช่
ให้ให้พี่กี่ใส่มาบ่อย
ผมก็ใส่ได้ไม่นานนะเพราะมันร้อน แต่ถ้าหน้าหนาวนะโอเคอยู่ครับ
มันร้อนเหรอครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูนำนำเสนอนะครับเนาะวันนี้นะครับมีลาบหมูนะครับ
แต่งตัว
เน้นเลยนะครับ
โอ้โห
เป็นย้อนยุคเลยเนาะ
เอาลาบหมู
หมูน่ากินมาก
ครับ อันนี้ข้าวสวยก็เราก็ร้อนๆเลยนะหอมมะลิเลยหอมมะลิเลยนะครับ
โอ้ หม้อใหญ่ๆนะครับหม้อ
ใหญ่
โอ้นี่
ใหญ่ ๆมาก
หอมมะลิเลยนะครับ
นะคะมีกับข้าวนะคะ
น่าจะพอกินนะ
ครับผมใครใคร
สุดยอด
ต้องการข้าวเหนียวก็มีนะครับเนาะวันนี้
อ่า
ค่ะข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยนะค
ข้าวเหนียวก็มี
สวย
ครับ
มี
ครับ
ะ
ข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการ
มีลาบหมูนะคะ
เลี้ยงต้อนรับฉลองร้านใหม่นะครับแล้วก็
เลี้ยงต้อนรับฉลองร้านใหม่นะคะ
ขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ขอให้
จ้
นะครับผมเนาะ
รวยๆ
า
ขอให้รวยๆ
ที่ช่วยเป็นกำลังใจนะครับก็
ค่ะ
อืม
เอ่อทำให้ FC หลาย ๆ ท่านได้รู้ว่ามีร้านกาแฟกกอกๆอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม
ครับ
เนาะหรือท่านไหนที่อยากมีรายได้ก็มาติดต่อที่ร้านกาแฟกกอกๆนะครับ ใครที่เอากาแฟกกอกๆเป็นผลิตภัณฑ์ของร้านเราโดยตรงไปจำหน่าย แล้วก็มีคอมมิชชั่นให้ทุกวันที่ 15 นะครับ ทุก 15 วันเรามาเบิกได้ที่ร้านกาแฟกกอกๆนะครับ
อืม ครับ
เราจะได้มีรายได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมี
ได้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างนะครับที่มีมาลงใน
ครับ
ค่ะ
ร้านกาแฟกกอก
ทุกอย่างที่ขายได้นี่มีค่าคอมให้หมดเลย
ใช่ครับผมมีค่าคอมให้หมดเลย
อืมนะครับ นะครับ
ค่าคอมที่มีทุกวันอยู่แล้วก็น้ำน้ำฟรีจากร้านกาแฟกกอกนี่เกือบทุกวันเลยนะครับ
น้ำมีทุกวัน
นะครับสามสี่ทุ่มยังมากินน้ำได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้มีเมนูพิซซ่านะครับ
พิซซ่าฮัทนะ
ก็ท่านไหนที่ตกหล่นนะครับ อย่างพี่กัปตันแล้วก็พี่มานาแล้วก็ที่ที่แจ้งยอดเข้ามาเดี๋ยวผมดูในในไลน์นะครับเราก็ค่อยทยอยมารับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะครับ มาที่ร้านกาแฟกกอกได้ได้นะครับ ได้ทุกคน
ครับครับครับ
ถ้า FC เขาแจ้งมานะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่เราขอให้ให้ส่งสลิปหลักฐานการโอนมาก่อน เดี๋ยวเราก็จะทำพิซซ่าให้ร้อนๆให้ทาน
อืม อ๋อ
นะครับ แต่วันนี้คงไม่ต้องกินพิซซ่าเนาะกินอาหารแบบอีสานอีสานมีลาบ
อ๋อ ค่ะ มีอาหารแบบอีสาน
นี่แหละ
นะครับเราจะได้มีโชค
อีสาน
นี่แหละ
มีลาบนะครับ
นี่นะคะ
วันนี้จะกินลาบแล้วจะมีลาบ
ใช่แล้วก็
กินแล้วจะมีโชคมีลาภ
รวยวันที่หนึ่ง
บ้านเลขที่ร้านกาแฟกกอกที่ไปขอกับผู้ใหญ่นิ่มก็คือ
นะคะ
บ้านเลขที่
วันเลขที่ 98 หมู่ 2 นะครับ
เก้า
เก้าสิบแปดหมู่สอง
เก้าแปดอ๋อเก้าแปดสอง
นะครับ 98 หมู่ 2
เลยค่ะ
ยังทันยังทันยังทันเก้าแปดสอง
อ๋อ คุณกิ
อ่ะอันนี้ไม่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 
เก้าแปดสองยังทันนะครับ FC
อยู่ที่กกอกแล้วนะคะออกบ้านเลขที่แล้วนะคะ
ได้ให้แบบ งมงายนะครับแต่ว่าแจ้งบ้านเลขที่ให้ทราบเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
เก้าแปดสอง
แล้วก็
ไม่ได้งมงาย
ตรงเป้าของเราแล้ว
แต่ยังทัน
ยังทัน
ตรงเป้าของครูแล้ว
นะครับ ก็เรากาแฟกกอกเนี่ยครับมันเป็นภายใต้แบรนด์ที่นะครับเอ่อท่านพระอาจารย์ได้ออกแบบโลโก้ให้นะครับ ซึ่งก็มีมีความหมายนะครับ เป็นภูเหล็กไฟแล้วก็มีคำว่ากาแฟกกอกสีทองนี่ก็คือว่าอ่าเป็นภูเขาเขียวชอุ่ม แล้วก็อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ด้านเงินทองนะครับ
ทำไมต้องใช้หมูป่าด้วย
แล้วก็เอ่อหมูป่านี่ก็คือว่ามันเหนื่อย
เพราะที่นี่มีหมูป่าไงที่บ้านเนี่ยมีหมูป่าในป่านะ
มีหมูป่าเยอะนะครับเมื่อก่อน มีหมูป่าเยอะ ใช่
มี
แล้วทีนี้มันก็เลยมันง่วง หมูป่ามันง่วง แล้วมันก็เดินตามเมล็ดเมล็ดไปมันนึกว่าเมล็ดอะไรมันกินแล้วมันมีพลัง มันสดชื่นขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ามันเห็นต้นนี้มองขึ้นไปอ๋อต้นกาแฟกกอก
ตาค้างเลย
นะครับ
กินกาแฟไป
เออ
หมูหมูจะตาค้าง
ครับผม
กาแฟกกอกมีเป็น
เลย
กินกาแฟแล้ว
ตำนาน
มีมีมี story มี
ขยันกว่าเดิม
ตำนานนะคะ
มีครับ มี story มีเรื่องเล่านะครับผม
story มีเรื่องเล่าเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ มีเรื่องเล่าเราออกแบบโลโก้เอง แล้วก็ตอนนี้ก็ยื่นขอเสนอเป็นอ่าโลโก้แบรนด์กาแฟกกอกเลยนะครับ
ครับครับ
ยื่นยังไม่จดสิทธิบัตรแต่ว่าเขาเรียกว่าจดอ่าอ่าเครื่องหมายทางการค้านะครับกาแฟกกอกนะครับผม
ครับ ครับ
อ๋อตาเหรอ ตาก็กำนันเผือกนะครับ ให้ผู้ใหญ่รู้ดีเนาะกำนันเผือกที่จริงลูกหลานชาวบ้านกกตูมกกอกเนี่ยแทบจะครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นเชื้อสายของกำนันเผือกและยายซ้อน เพราะยายซ้อนนี่เป็นคนบ้านกกอก
ครับ
ตาเผือกเป็นคนกกตูม
ครับ
ผมก็เลยเป็นลูกครึ่งกกตูมและกกอกถึงอยู่ระหว่างนี้ครับ
เออ
เป็นพี่น้องกันเกือบเกือบทั้งหมู่บ้าน
ครับ
มันมีนะสองสามนามสกุลเองนะครับ เชื้อคนแข็งกับเชื้อคมตาแล้วก็สุขภัณฑ์
ใช่ใช่ เออ
นามสกุลดั้งเดิมเลยนะครับ
แล้วก็มีปลูกฝ้ายอีก
เออแล้วครับแล้วก็ไล่ๆขึ้นมา
ตระกูลหนึ่ง ปลูกฝ้าย
แต่เวลาผมไปเรียนหนังสือเนี่ยเพื่อนจะล้อเขาจะบอกนามสกุลเชื้ออะไรนะ
เออ
นะครับ ผมเชื้อคนแข็งไงแข็งจริงหรือเปล่านะครับผม
จริง ขยันขันแข็ง
แข็งจริงนะครับต้อง
แข็งจริง
นะคะ
ดื่มกาแฟกกอกนะครับ
ขยัน
น่าแข็ง
แข็งจริง
ขันแข็งทำงานค่ะ
จริง
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทยอยรับอาหารแล้วก็นั่งทานนั่งดื่มตามอัธยาศัยนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าร้านกาแฟกกอกน้องกีน้องนิวนะครับ ต้อนรับได้ไม่เต็มที่หรืออำนวยความสะดวกพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนได้ไม่เต็มที่ก็ขอโทษขออภัยมาด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบครอบครัวเดียวกัน
แบบพี่น้องครับ
ครอบครัวกาแฟกกอกนะครับ ต่อไปเราจะมีชั้นลอยด้านบนนะครับ
ครับ
อุ้ยสันลอยด้วย
ก็สามารถขึ้นไปได้ทีละไม่เกินสี่ห้าคน
อ๋อไปตั้งกล้องถ่ายได้
ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับนั่งเช็คอิน
ครับ
แต่ว่าอย่าอย่าเถียงกันนะครับ ต้องแบ่งแบ่ง
อย่าไปแย่งกัน อย่าไปอยู่นานใช่ไหม
ทยอยกันขึ้นนะครับ ทยอยกันขึ้น ครับผม
โอ้ทำไมสวยจังเนี่ยนะลูก
แต่อาจจะเป็นสกายวอล์กด้านบนเนาะสกายวอล์กนะครับผม
ครับครับ
ก็ขอบคุณนะครับเนาะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณกีมากนะครับขอบคุณอาหารมื้อพิเศษด้วยนะครับ
นี่ค่ะ นี่คุณกิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกาแฟกกอก
ครับ
นะครับ อย่าลืมสั่งกาแฟกกอกด้วยนะครับ
ทานกับข้าวให้อร่อยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามา
ครับผม
ดังไปทั่วโลกนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อันนี้คือ FC สนับสนุนบอก
ก็ต้องอาศัยพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะกับข้าวเนาะ
อ๋อเขามีส่วนร่วมตั้งแต่ร้านเดิมแล้วนิกกี้นะครับ
มีลาบนะคะ มีลาบ
ตั้งแต่ร้านเดิมเขาก็มานั่งกินลูกชิ้นย่างอยู่ตรงหน้าร้านนี่แหละ
อร่อยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ผักนะคะผัก
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีเยอะอยู่ครับ
นี่หม้อข้าวก็ใหญ่มากเลยนะคะ ดูซิ
อ่ามาเลยพี่หมงเขาเปียกเส้นไปทางนู้นเลยลูกเขาเปียกเส้นทางนู้นเลย
มีทั้งข้าวเปียกเส้นนะคะ
เขาเปียกเส้นทางนู้นเลยนะครับเดี๋ยวยำหมูยอมาตรงนี้เนาะ
ระวังหลังนะคะ
ค่ะโอ้ย
สวัสดีครับเดี๋ยวยำพี่ตาล
ข้างหลังอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ เออ ตรงกลางลูกตรงกลาง เออ อันนั้นเป็นก๋วยจับยวนหรือข้าวเปียกเส้นนะครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์หมูยอน้องนิวของเราเองนะครับ เป็นเกรด A เลยครับพรีเมียมลองชิมดูว่าหมูยอเกรด A กับเกรด B มันจะต่างกันไหมเอาเอาถ้วยมาเลยนะบุ๊กบุ๊กเอาถ้วยมาเลยลูกเอาถ้วยเอาช้อน
พอดีพอดีผมติดเอฟมันกินได้ไหม
ไปดูกันนะคะ
เก๊ พอดีผมติดเอฟมันกินได้ไหม
เผื่อว่า FC ท่านใดอยากรับ
ดีได้
ผมไม่ได้ติดผมไม่ได้เกรด
ประทานนะคะมานะ
แก้อยู่
เอ
คะ
ตรงนี้เลยแก้อยู่นี้เลยแก้ได้
แวะเข้ามาที่กกอกได้นะคะ
มีข้าวต้มด้วยนะครับ มีข้าวต้มด้วยโอ้
นี่
ข้าวเปียกเส้นค่ะ
ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับอ่าเอายำหมูยอมาตรงนี้ลูก
แวะเข้ามาที่ กกอกได้นะคะ อบอุ่นมากๆค่ะ อบอุ่นจริง ๆนะคะ วันนี้นะคะ
มาพอดี มาพอดีทำอะไรดีนะ
ช้อนซ่อมรับตรงนี้เลยนะครับ
สวัสดีนะคะทั้งสิบสี่ท่านนะคะมาร่วมรับประทานด้วยกันนะคะ คุณกิเลี้ยงฉลองเปิดร้านใหม่นะคะ
กับใจเอ็มดี
นี่
น้องเอาพักไว้ตรงนี้ก็ได้
เอ็มดีอ่ะ
เออมานี่ก็ได้มานี่
เพลง cover เพลงเป็นเพลง cover ของ
ตากแดดบ่
เดี๋ยวพี่ไอ
พี่ครับ อ่าแจก
ตามมาที่พี
อ่านะครับ เราหยิบตรงนี้ได้เลยนะครับ มาแล้วมาแล้วทยอยเข้านะครับทยอยเข้านะครับ social distancing เนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ได้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ